สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะแพนก็มาตามสัญญานะคะเราทำการโปรแกรมจิตกันถึงวันที่ สิบหก แล้วนะคะคลิปนี้เป็นของวันที่ สิบเจ็ด นะคะวันที่ สิบหก มันสั้นมากๆนะคะเพียงแค่เราปลุกพลังในตัวเองปลุกพลังเจ้าเด็กอายุแค่สามขวบห้าขวบที่อยู่ในตัวคุณค่ะ เนาะวันนี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด มันจะมีแค่สามสิ่งที่เราจะขจัดออกไป สามสิ่งที่มันฉุดรั้งเราอยู่ สามสิ่งที่ติดตามเรามาตั้งแต่อดีตนะคะ วันนี้นะคะแพนมีแบ่งปันให้สามข้อคือข้อที่ข้อแรกเราต้องหยุดโทษคนอื่นหยุดตัดสินคนอื่นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ตั้งแต่เราเป็นเด็กๆอะค่ะถ้าพ่อแม่เราทะเลาะกัน เราก็ไปดูว่า อ่าที่พ่อเราตีแม่เราเนี่ย เพราะอะไร แต่เราตัดสินเขาไปแล้วที่เขาต้องตีแม่ที่เขาต้องทำลายอ่าที่เขาต้อง อ่าไปเล่นการพนันอย่างเงี้ยสาเหตุที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะอะไร แต่เราอะค่ะเป็นเด็กเราตัดสินแล้วเราตัดสินปัญหาของเราเองว่าพ่อไม่ดี จริงไหมถ้าพอคุณโตขึ้นมาคุณจะบอกว่าฉันจะไม่มีแฟนแบบนี้ฉันจะไม่มีคนรักแบบนี้เด็ดขาด แต่มันมีบางสิ่งที่ติดกับอ่าที่ติดใจคุณมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้ค่ะทั้งที่ว่าพ่อกับแม่ทำไมถึงทิ้งคุณพ่อกับแม่ทำไมถึงทิ้งคุณไว้กับยายพ่อทำไมถึงเล่นการพนันแม่ทำไมถึงเล่นการพนัน ทำไมพ่อถึงทิ้งแม่ทำไมแม่ถึงทิ้งพ่อซึ่งเหตุผลเนี้ยค่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเขาได้เลย ทำไมพ่อถึงไม่รักทำไมแม่ถึงทิ้งผมไปทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไป ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกค่ะ แม่ทุกคนรักลูกมากๆแต่ เขามีเหตุผล ที่เขาต้องทิ้งเราไว้ ถามว่าน้ำตาของแม่ ไหลซึมไหม น้ำตาอาบแก้ม น้ำตาอาบผ่านหัวใจ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเรื่องราวของพ่อกับแม่เลย ทำไมพ่อถึงเล่นการพนัน เราลองโทรไปเคลียร์กับพ่อค่ะว่าพ่อคะทำไมที่ผ่านมาพ่อถึงเล่นการพนัน พ่อเขามีเหตุผลของเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะในสมัยก่อนนะคะในยุคก่อนๆนะคะเขาไม่รู้วิธีว่าเขาจะต้องไปหาเงินยังไงเขาไม่รู้วิธีว่าเขาจะทำยังไงให้ได้เงินมาเพื่อจุนเจือครอบครัว ให้คุณลองถามไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก แม่ทำไมถึงทิ้งหนูไป แม่ไม่รักหนูแล้วหรอ คุณความเป็นแม่ค่ะ แม่รักลูกทุกคน ถ้าแม่ไม่รักลูก แม่ไม่คอยกินอาหารที่มีประโยชน์ อดนู่นอดนี่ เพื่อให้หนูได้คลอดออกมา ก่อนที่แม่จะจากหนูไปอะ น้ำตาแม่หัวใจของแม่แทบสลาย ไม่มีแม่คนไหนเลยค่ะ ที่ไม่รักลูก แต่เขามีเหตุผล คุณเคยได้ยินจากปากแม่ของคุณไหม ว่าที่แม่คุณทิ้งคุณไปเนี่ย เขาทิ้งคุณไปเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักค่ะ เขารัก แต่เรายังไม่รู้เลยว่าที่เขาต้องทิ้งเราไว้ตรงนี้เพราะอะไร คุณ ถ้าวันหนึ่งคุณเคยเป็นแม่ คุณเคยเป็นพ่อ คุณจะรู้เองค่ะว่าความเป็นแม่ ความเป็นพ่อ มันเป็นยังไง ขนาดแพนนะคะ ยังไม่ได้เป็น อ่า เป็นแม่เลย แต่ความรู้สึกว่าความรักมันยิ่งใหญ่มาก โอ้โค้ชขนาดที่พูดไปน้ำตายังจะไหลเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ความรักของพ่อแม่มันยิ่งใหญ่มาก ถ้าคุณเคยเป็นแม่แล้ว ถ้าคุณยังไม่รู้อีกว่า แม่เขารักเราไหม คุณ คุณมีแม่แค่คนเดียวค่ะ คุณจะฟังคนอื่นไม่ได้ คุณมีหน้าที่เดียวคือคุณต้องโทรไปเคลียร์เขา คุณโทรไปถามเขาว่าแม่คะ ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไปวันนั้น พ่อคะ ทำไมพ่อถึงทิ้งหนูไปวันนั้น เพราะสิ่งที่มันอยู่ในใจเราค่ะ มันจะส่งผลถึงอดีต อ่า มันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณ มันจะติดอยู่ในใจของคุณ โอเคไหม อ่า ต่อไปเนาะ ข้อนี้คือเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ อะไรที่เราติดขัดกัน หรือคนรักของเรา คนรักเก่าของเราอะค่ะ ที่มันยังมีอะไรที่ติดค้างคาใจกันอยู่ ว่าเออสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ หรือว่าปัญหาอะไรก็ตามที่มันค้างคาใจให้เราโทรไปเคลียร์ เพราะเราจะได้เริ่มใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ โอเคไหมคะ ข้อที่สอง คุณสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความสัมพันธ์เนี้ยให้คุณดูที่ว่ากัลยาณมิตรของคุณ เพื่อนที่คุณจะคบหา คุณสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างจินตนาการใหม่ๆ สร้างเรื่องราวในชีวิตคุณใหม่ๆ คุณต้องสร้างปัจจุบันเนี้ยเพื่ออนาคต ปัจจุบันอนาคตคุณต้องการแบบไหน ให้คุณทำปัจจุบันให้คุณสร้าง อ่า ให้คุณสร้างปัจจุบันเนี้ยให้มันดีที่สุด เพราะจิตใต้สำนึกคุณมันจะจำวันที่คุณมีความสุข วันที่คุณมีผลกระทบกับหัวใจ ยิ่งคุณมีผลกระทบกับหัวใจเรื่องอะไร เรื่องนั้น คือเรื่องที่มันจะติดตามตัวคุณไปยันอนาคต โอเคไหมทุกคน โอเค ข้อที่สาม คุณต้องมี สัจจะวาจา คุณตั้งสัจจะว่านับจากวันนี้ไป คุณจะทำอะไร คุณต้องทำสิ่งนั้น คุณจะออมเงิน อ่า เนี่ย คุณจะออมเงินวันละ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ก็ได้ ทำอะไรก็ได้ให้มันฝึกการมีวินัย และไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไป พูดสิ่งที่คุณว่าคุณจะทำ คุณจะทำ คุณจะทำ คุณต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ด้วยสัจจะ การค้าการขายธุรกิจต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่เจริญรุ่งเรืองด้วยการมีสัจจะ ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ แพนนะคะ แบ่งปันมาจากครูสิตานะคะ ครูสิตาสอนอะไร อย่างที่แพนบอกเลย แพนก็จะเอามาแบ่งปันแบบนั้น สิ่งไหนที่แพนทำแล้วมันทำให้แพนรู้สึกดี แพนก็จะแบ่งปันให้ทุกคนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้โปรแกรมวันที่เจ็ดค่ะ ลองตรวจตัวเองดูนะคะ สำรวจหัวใจของเรา สำรวจสิ่งที่มันเราพูดนิดนึง มันก็มีผลกระทบกับหัวใจของเราอะค่ะ สิ่งนั้นคุณต้องรีบเคลียร์ แล้วคุณก็รีบเปลี่ยนตัวเองสร้างตัวเองใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโปรแกรมวันที่สิบแปดค่ะ บ๊ายบาย